สวัสดีครับวันนี้สุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้านนะครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ช่องสวนพูนเพชรนะครับวันนี้ สวนกล้วยไข่เงินล้านก็มาทำการติดตั้ง โครงสร้างเหล็กนะครับนี่ฮะ ก็ได้เมื่อเช้ามา ทำการถมแล้วนะถมให้มันเหลืออยู่มานี้นะ ประมาณประมาณ เซนหนึ่งนะ ให้โชว์ปูนหน่อยหนึ่งเดี๋ยวมาทำความสะอาดเดี๋ยวขี้ดินมันจะไปเป็นสนิมที่จริงเขาจะต้องเป็น เหล็กที่กันสนิมแต่ว่าอันนี้ต้นทุนต่ำนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวต้องถมดินอีกทีนะครับ ถมดินให้มัน เสมอประมาณนี้นะครับ ข้างล่างจากนิ้วหนึ่งก็จะเป็น เป็นดินนะครับดินทุบให้แน่นหนา นะครับนะผมทำไป ไปชุดหนึ่งแล้วนะครับเห็นไหม ห่างประมาณ ห้าสิบเป็นตอหม้อเป็น เป็นสันเลยนะครับเป็นสันเลยนะครับ นี่ เป็นสันเลยตัวนั้นลุงยัง ลุงจะมาถมเฉยๆนะครับก็ ก็เดี๋ยวผมแก้ไขอีกทีหนึ่งก็ น่าจะถมดินประมาณนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็ทุบให้ดินแล้วก็เอาน้ำมา รดๆเอาแล้วนี่นี่ผมก็จับนะครับจับให้มันได้ ได้ฉากได้อะไรนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับจับแล้วก็ได้ระดับน้ำนะครับนี่ นี่ความสูงตัวนี้ก็หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบก็เอา ตัวที่มันประคองเสานะครับมาแนบ เพื่อให้มันจะไปแนบกับตัวหัวเสานู่นด้วยนะครับหัวเสานู่นด้วยจะมีรูนะครับ นี่ก็ให้ลุงไปซื้อน็อตหัวเสามาแล้วนะครับ ก็ พอจะมาเอาเหล็กข้ออ้อยนะครับเจียแต่ว่าโอ้โหเสียเวลามาก นี่ฮะก็มีอยู่แต่ว่าบางอย่างมันก็ต้อง เร่งด้วยเวลาก็เดี๋ยวมาเจียต้องเสียเวลามากเลยมันใหญ่กว่ารูนะครับ ตอนนี้เหล็กเหล็กเหล็กเส้นนี้ก็ไม่ได้ ก็เลยไปซื้อเอาให้ลุงไปซื้อเอานะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับก็จะวางหัวเสา เดี๋ยวจะตั้งเสาก่อนนะครับจะตั้งเสาเสาหน้าก่อนนะครับ เสาหน้าก็เอาแคม เอาแคมล็อก แล้วมันก็จะจะได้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 แนวของเขาเองนะครับเห็นไหม ได้แนวของเขาเองแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะไปวางฝั่งนู้น นะครับวางฝั่งนู้น นะครับ เดี๋ยวผม จะจะวางให้ดู อ่ะผมตั้งอีกอันหนึ่งได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะจะเชื่อมนะครับจะเชื่อมล็อกหัวเสาเลยจะเอ้ยจะเชื่อมล็อกกับเพจเลยนะครับไม่ใช่หัวเสา นะครับ จะเชื่อมล็อกกับ เพจเลยนะครับเชื่อมตืดตืดตืดจับระดับเอานะครับ เห็นไหมครับก็พอได้อยู่นะตรง นะครับ นี่ระดับ นี่นะระดับน้ำนี่ นี่ความสูงหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับความสูงหนึ่งร้อยสี่สิบก็ประมาณนี้ ประมาณอกผมนะครับ นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ยังนะครับใช้แคมนะประโยชน์ของแคมแคมตัว C นะครับตัวนี้ใช้ประมาณหก เอ่อหกนิ้วนะครับนี่ใช้เพื่อ ในในการทำงานคนเดียวผมใช้อยู่สี่ตัวนะครับเดี๋ยวอีกสองตัวไม่รู้อยู่ไหนเดี๋ยวต้องตามหาอีกที่หนึ่ง เห็นไหมครับมันจะแนบกับ หัวเสานะครับเดี๋ยวจะมีเหล็กร้อยอีกทีหนึ่งนะครับ แนบกับฝั่งนู้นนะครับ ความสูงนะครับความสูงตรงนั้นสองเมตรนะครับสองเมตรสี่เซน นะครับแล้วก็มันจะแนบพอดี เดี๋ยวเราจะเลื่อนไอ้ตัวนี้นะครับตัวที่วางหัวเสาเลื่อนขึ้นมาข้างบนนี้ แล้วเราก็จะไม่เชื่อมอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอ รอตัว รอตัวไอ้ เหล็กร้อยหัวเสาก่อนนะครับเดี๋ยวเราผมจะเชื่อม เชื่อมลองดูก่อนนะครับ อ่ะนะครับ ก็ ประกอบฝั่งนู้นแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วก็เอาน็อตมาใส่แล้ว อ่ะเอาน็อตมาใส่แล้วนะครับเนี่ยเนี่ยน็อตแล้วก็เดี๋ยวเราจะเชื่อมตรงนี้เลยนะครับวันนี้จะไถร่องนะครับไถร่องปลูกกับป่าเนาะนะครับวันนี้ป่าเนาะมามาเข้ากล้องอีกแล้ว
น้องคนเดิม
ป่าเนาะคนเดิมนะครับ แก้ไขนะครับแก้ไขแนวถนนนะครับพลิกแนวถนนมาใหม่สามเมตร นะครับแล้วก็ไถร่องปลูกนะครับ แล้วก็ไถร่องเมนนะครับจากร่องเมนมาแนวปลูกก็เมตรหนึ่งนะครับสองข้าง ก็แนวปลูกสองที่นะครับเดี๋ยวป่าเนาะจะมาจัดการให้ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเชื่อมอุปกรณ์ให้ป่าเนาะก่อน อ่ะสำหรับกล้วยไข่เงินล้านก็ขอตัวก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับป่าเนาะสวัสดีครับ
โอ้